อ่ะสวัสดีครับนักเรียน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนสามารถทำได้ง่าย ๆ โดยนะครับ เอาเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เอาเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะครับทำยังไงแล้วเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างเศษสามส่วนห้าหารด้วยเศษห้าส่วนสามข้อนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งหก ข้อ หนึ่ง หน้า สามสิบหก นะครับอ่ะพอมีโจทย์แล้วเราก็เขียนวิธีทำยกโจทย์ลงมาเขียน จากนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ โดยการหารเราจะทำได้โดย เอาตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะครับ เพราะนั้นเขียนโจทย์มาแล้วเราก็ได้เท่ากับเศษสามส่วนห้าหารเปลี่ยนเป็นคูณ คูณด้วยส่วนกลับของเศษห้าส่วนสามก็คือเศษสามส่วนห้านั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำตามปกติก็คือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างได้เท่าไหร่ครับ ข้างบนก็จะเป็นสามคูณสามได้เก้าข้างล่างก็จะเป็นห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเช็ค ถ้าเป็นแล้วเราก็ตอบได้เลย ตอบเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าง่ายไหมครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งเศษสามสิบห้าส่วนสามสิบสองหารด้วยเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ วิธีทำเราก็ยกโจทย์มาเขียนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เท่ากับตัวตั้งคงเดิมครับ เศษสามสิบห้าส่วนสามสิบสองหารเปลี่ยนเป็นคูณ คูณด้วยส่วนกลับของยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ก็คือเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ก่อนจะทำการคูณแล้วก็มาเช็คดูนะครับ ว่ามีคู่ไหนตัดทอนกันได้ไหม เริ่มจากสามสิบห้ากับสามสิบสองมีคู่ตัดทอนไม่ตัดทอนไหมครับ ไม่มี ถ้าไม่มีเปลี่ยนไปคู่ใหม่สามสิบสองกับยี่สิบสี่มีไหมครับ มีนะครับ เอาแปดมาหารได้นะครับแปดหารสามสิบสองได้สี่ครั้งแปดหารยี่สิบสี่ได้สามครั้งสามกับสี่ต่ำแล้วไปคู่ถัดไปสามกับยี่สิบเอ็ดมีไหมครับ มี ก็คือสามครับสามหารสามได้หนึ่ง สามหารยี่สิบเอ็ดได้เจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดต่ำแล้ว คู่ถัดไปเจ็ดกับสามสิบห้ามีไหมครับ มี แม่เจ็ดครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เพราะนั้นจะได้ข้างบนเหลือห้าคูณหนึ่งข้างล่างก็จะเหลือสี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ เศษห้าส่วนสี่นั่นเอง อย่าเพิ่งตอบครับ เพราะว่ามันยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่าย ถ้าเป็นเศษเกินทำยังไงครับ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละทำได้ยังไง เอาตัวส่วนไปหารเศษ เอาสี่ไปหารห้าได้กี่ครั้งครับ ได้หนึ่งครั้ง เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสี่ตัวเดิม เพราะนั้นตอบจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังสงสัยกลับไปดูใหม่ตั้งแต่ต้น วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ